ไป สุดท้าย เนเธอร์แลนด์ ไอ้ปีกซ้ายไอ้ กูบอกแล้วไงว่ามันคุ้มกูบอกแล้วไง สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจ้งว่าตอนนี้ผมได้ย้ายไป live stream นะผมที่แพลตฟอร์มซุปนะครับดาวน์โหลดได้ทั้งแอปพลิเคชันนะผม SOOP นะครับตามนี้เลยครับเวลา stream ก็เวลาเดิมครับผม5ทุ่มถึงตี 2เป็นต้นไปไงฝากชาว YouTube ฝากชาว TikTok นะครับผมช่วยเข้ามากดติดตามช่องเจ็ทโกยที่ซุปด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใน stream ครับสวัสดีครับผมวันนี้เจอกับจารย์โกย วันนี้ฟานได99ต้องมานะครับผมถ้าไม่มาวันนี้ไม่มีคำว่านอนอุ้ยแอปนี้อนาคตดูดีกว่าจัดไป มาที่เถอะ ชัดกว่าเยอะภาพชัดกว่าเยอะ3เอาแบบเนเธอร์แลนด์มาคือจบเลยนะ เนเธอร์แลนด์ เฮ้ย ซีเบ แต่ผมว่าผมจะขายอยู่เนี่ยใช้ตัวใหญ่อยู่เนี่ยอ่ะต่อไป200แล้วกัน จัดไป1 3เนเธอร์แลนด์ โอ้โหไนจีเรียโอโกชาเฮ้ย97นี่ใช่ป่ะ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ แต่ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี ต้องการแค่นี้ภาพกูชัดเลยว่าจะให้ดีเอาขวามือข้างล่างออกหยอกๆเอ้ย เอาหน้ากูออกไหมล่ะ3มันต้องอย่างนี้สิวะ เดี๋ยวเอ้ย เฮ้ย ใครวะ อ้าวโอ้โห น้องไก่ มึงมาทำไมวะเนี่ยกูว่าคิดว่าแบบแก๊สมุลเลอร์ไอ้ห่า โอ้ พอดีไหนวันนี้ก็เติมมาแล้วจัดแม่งให้หมดเลยเสียเวลา อ่ะไปต่อ3เนเธอร์แลนด์ โอ้โห ทาเกะถือว่าโอเคอยู่ทาเกะคุโบะโอ้โห ฮะ ยังไงฝากสตรีมเมอร์ตัวเล็กๆอย่างผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ด้วยนะทุกคนนะช่วยกันหน่อยนะ ป๊อปเป้ใส่เละหมดอ่ะ โอ้โหพูดถึงก็มาเลย CM โซเซียดัดใครวะ มิเกลเมริโนโอ้โห เอา1 2โอเคไม่ล้ำละ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ ว่ากันไป1,000 1,000มาไม่เสียเวลาเดี๋ยว500อีกใบหนึ่งไปเอาเพชรเปิดก็ได้ เฮ้ยขอบคุณคุณนัทบัตตี้ว่ะ member ใบหนึ่งว่ะวันนี้โอ้โหเกือบ20คนแล้วว่ะไปแล้วว่ะ 2,000 ไปแล้ว3เฮ้ย แสงดีเอ้ยน้ำมันมา เฮ้ยเดวว่ะ อ่ะไปต่ออย่าไปยอมดิ3เฮ้ยจังหวะสวย เฮ้ยเอ็มบัปเป้ป่ะ LW S ใครวะ โอ้ โหอะไรวะ เสียเวลามานานละ บัลเวเด้4ดาวนี่คงน่าเล่นเลยจาน โอ้ถ้า4ดาวก็เก่งเลย อ่ะใบสุดท้ายของวันนี้แล้วกันเปิดแพ็คเอ้ย เดี๋ยวจบใบนี้ปุ๊บต้องมีแลกเปลี่ยนด้วยดีกว่าแลกเปลี่ยนด้วยลืม ไม่รู้ตอนนี้เท่าไหร่ละ1,000หรือยังก็ไม่รู้เนี่ย ช่วยกันกดหน่อยเอ้ยมาว่ะ เฮ้ยบิ๊กไซ เฮ้ยใครวะ CDM เฮ้ยใครวะ ชวนมานี่เหรอ โอ้โหควายเอ้ย เหี้ย โอ้ ไม่คุ้มสักแพ็คเองมือไม่ดีหรือเปล่า นี่เดี๋ยวมาดูมือพี่นี่ ของจริงกว่าเยอะ มือเองมันไม่ดีหรือเปล่า ไป เตโอแลกแพ็คนี้ก็ถ้าเตโอก็โอเคหรือกิลมาโดอะไรก็ได้หมดนะ2ตัวพัน เปิดเลยเสียเวลา ไม่มีนงไม่มีนับละรุ่นใหญ่ เฮ้ย ใครวะ คุณลิบลี่เหรอ โอ้ มึงจะมาทำเฮียอะไรวะ มาเหอะวะ เผื่อฟานดงฟานไดมาไปสัตว์ ให้แม่งรู้จักหน่อย โกยรุ่นใหญ่ว่าขนาดไหน 30M ไม่เอาครับ เพราะว่าผมต้องการฟานไดวะ ไป สุดท้าย เรแลนด์ ไอ้ปีกซ้ายไอ้ กูบอกแล้วไงว่ามันคุ้มกูบอกแล้วไง มาดิ เชื่อวาง มาดิ โอเคมาวาง มันต้องสู้ชีวิตมันต้องสู้ใจมันต้องสู้หน่อยว่ะต้องแลกหน่อย มาดิ เย็ดเคประธานเป้มาว่ะ